โอเคครับผมก็ต้องขอสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้ผมจะมา เข้าประตู Nether นะครับก็ข้างหลังนู้นเลยนะครับ ผม ได้ไปทำแท่นไอลาวานี้ไว้ก็ เอาน้ำมาราดนะครับก็เป็นประตู Nether เอง นั่นเลยนะครับก็ไม่ได้เล่นหลายวันเลยนะครับเนื่องจากติดเทศกาลระยะนะครับโอเคไปดูกันดีกว่านะครับผมไป เมื่อกี้ผมวางพลาดไปนิดนึง โอ้ต้องขุดออกอีกแล้ว โอ้ ขุดกันเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราต้อง เก็บมันมาก่อนแล้วก็ทุบดินอันนี้ออกไปนะครับเดี๋ยวไปเอาลาวาก่อน เอ่อเอาไงดีวะ โอเคเอาทุบดินออกก่อนดีกว่า โอเค เอาอันนี้ออกโอเค วางอันนี้เข้าไป โอเคเอา แล้วก็ วางลาวาไปแล้วโอเค เดี๋ยวไปเอาลาวาก่อน โอ้เอาข้างล่างก่อนมีอันเดียวแล้วเหรอโอเค ไปเอาอันข้างบนด้วย แล้วก็เสร็จอันนี้ผมก็จะรู้ รู้อะไรวะจะรื้อทิ้งแล้วก็ คือเดี๋ยวจะก็อะไรมาก <laughs> คือมันตีแล้วทุกคนขอโทษเลยนะครับผมใครที่ไม่ชอบคำว่าก็นี่คือ ก็เดี๋ยว โอเค วางต่อดีกว่า โอ้ น้ำก็ อะไรวะเนี่ยโอ้ วางนี่โอเค เอาทุบออกดีกว่า โอเค วางเข้าไป แล้วก็วางตรงนี้ด้วยเดี๋ยวก็ ผมหาคำว่าก็ตัวเอง เอาน้ำออกก่อน แล้วก็เอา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 ปีนขึ้นไปข้างบนเลยครับ วางน้ำวางสิเดี๋ยว วางสิ โอเค ได้แล้ว วางลาวาเลย วางสิ ว้าว อีกอันหนึ่งต้องขึ้นไปเอาอีกแล้ว โอเคเอาก่อนก็ได้ เก็บไว้ โอเค เอิ่ม กระโดดอือหือ ฟาดอีกแล้ว วางไว้นี้ก็ได้ เอา ทำไมน้ำไม่นั่นอ่ะ ทำไมน้ำไม่ไหลทุบอันนี้ออกก่อนก็ได้ โอเคแล้วก็วางตรงนี้เลย วางเลย แล้วก็ทำการปิดน้ำเลยครับ เก็บน้ำเลย ทำไมไม่เก็บ คือไม่เก็บข้างบนก็ได้ โอเคอีกถังหนึ่ง เก็บน้ำกันโอเค วางเสร็จแล้ว ประตู Nether ของเรา โอเคเก็บ อันนี้ไปด้วย ไปเตรียมของกันดีกว่าทุกคน อาหารมันอยู่ไหนวะอยู่นี่เหรอโอเคเอาอาหารก่อน โอเคเมื่อกี้ไม่มีไฟแช็กนะครับก็ต้อง มาขูดอันนี้ทำไฟแช็กก่อน โอเคได้แล้ว โอเคโอเค โอเคได้เวลาจุดแล้ว อ๋อจุดพลาดเฉยโอเคจุดแล้ว กว่าจะจุดได้โหเหนื่อย กว่าจะได้ทำเสร็จอะ คือมันยาวมากเอาโอเคจะเข้าดีไหม เข้าเลยดีกว่านะทุกคน ไปเตรียมของกันดีกว่าผมลืมโอเคก่อนจะเตรียมของก่อนครับผม มา เอ่อเข้าเลยดีกว่าไหม เข้าเลย โอ้ย ทำไมมันค้างเนี่ย เรามันโหลดก่อน โอเคขออนุญาตตัดคลิปนะครับผมทุกคน เจอกันอีกทีนึงครับผม ขอโทษได้ด้วยนะครับผมก็เนื่องจากไฟล์เสียนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผม เอ๊ะเสียดายมากเลยนะครับผมใน Nether คือ ผมทำไฟล์เสียนะครับก็ขอโทษด้วยโอเคมาทำ ฟาร์มเอ้ยไม่ใช่ฟาร์มดิเขาเรียกอ่าเตาเผาอัตโนมัตินะ ก็ทำการวางอันนี้ไปเลยนะครับ โอเค เตรียมของมาแล้วก็ต้องวางเลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า โอเคเดี๋ยวขออนุญาตนับใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอเคเก้า สิบ โอเค แล้วก็นอนก่อนดีกว่า เดี๋ยวซอมบี้มาตีตายไม่ไม่เอานะ โอเค ของก็จะพังตรงนั้นเลย อยากไปซ่อมมากเลย โอเคขออนุญาตเร่งคลิปนะผม
We gonna drop.
โอเค นานมากเลย คือผมไป ทำเป็นสองชั่วโมงได้แล้วมั้ง คือ มันเหนื่อยนะครับ ก็ เออขออนุญาตตัดคลิปไปดีกว่านะครับผมก็ คือหลังจากนี้คือผมทำแบบนานมากแล้วผม คือแบบอัดคลิปไม่ไหวนะฮะ ก็คือเครื่องมันความจำแค่สามสิบสองเอง ก็ คือผมยังไม่ได้เปลี่ยนไอ้ตรงข้างล่างเลยผมใส่กินเกียร์ไปงั้นแหละ โอเคแล้วผมก็ขออนุญาตตัดคลิปนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันอีกทีหนึ่ง โอเค เมื่อกี้คือแบบ นานมากนะครับ ก็ คือผมทำให้เกือบสองชั่วโมงเลยก็ได้แค่นี้นะครับ คือขอโทษคำหยาบด้วยนะครับผมก็ โอเค ก็ ต้องไปตัดต้นไผ่มาลองก่อนนะครับ โอเคตัดเลย สองต้นพอ น่าจะพอมั้ง ยี่สิบหกอัน โอเค มันทั้งหมดมันแค่ใช้แค่ยี่สิบอันเองนะครับ โอเควางเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด โอเควางก่อนดีกว่า อ๋อ ปลุกผิดเฉย โอเค วางตรงนี้สัก หน่อย มันจะได้ตัวเร็วๆเอาแล้วจะออกยังไงวะเนี่ย ออกไงวะเนี่ยโอเคขุดออกก็ได้ ตรงนี้ไปเลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวขออนุญาตลองก่อน ต้องวางตรงนี้เลยนะ หนึ่งสองเอาไม่พอใช่ เอ่มเอาไงดีวะ ลงไปตัดเลย ตัดอันนี้ออกก่อน โอเค เอาออกมาแล้ว โอ้โอ้ตก เออจะขึ้นยังไงวะเนี่ย โอเคข้างล่างก็เป็นวงจรนะครับ ก็วางไปเลยโอเค เราดูว่าไอ้รถไฟข้างล่างจะเก็บได้หรือเปล่านะ อื มาแล้วมาแล้ว อ๋อผิดอันโอเคดูในนี้ โอเคได้อยู่ โอเค ก็ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ แต่มันต้องตกแต่งอีกเยอะเลยนะครับคืออันนี้มันแค่ วงจรมันเฉยๆโอเค ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็สำหรับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ ยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผมที่คลิปนี้มันอาจจะดูแบบ อืมสั้นๆเกินไปนะครับ ก็ผมจะกลับมาทำคลิปแล้วนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนที่ดูนะครับผมก็บ๊ายบายกันด้วยนะครับผม จุ๊บๆครับผม